อาชีพพี่เคยเป็นอาชีพอะไรบ้าง
เอ่ออันนี้เป็นอาชีพในฝันบางทีก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสบ้าง พยาบาลบ้าง
หนูเคยเป็น cleaner ทำความสะอาดถูพื้นใหญ่เลย
หนูเป็นไง บทบาท
จิกไปจิกไปที่ผู้ชาย เกร็งหน้าท้องและแอนหลัง
โอ้ย
เหนื่อยเด้
เหนื่อยเด้
เหนื่อย
สนับสนุนโดย เบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก ดีแทค
Hi guys ยินดีต้อนรับสู่กินแก้กรรมนะคะ แล้วเราอยู่กับพี่ขนมจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ที่นี่นะคะชื่อว่าปุ๊เย็นตาโฟนะคะ
วันนี้นะคะขนมจีนสั่งเป็นเย็นตาโฟ
บีทรูทปะสีมันเดียวกันเลย
อันนี้เย็นตาโฟมันเป็นสีชมพูเหมือนกันเคยกินปะเนี่ย
ค่ะ หนูสงสัยมันเย็นตาโฟมันทำมาจากอะไรทำไมมันถึงสีชมพู
เต้าหู้ยี้เออ งงดิไม่ใช่ นี่ก็งงเหมือนกันถามนี่ก็งงที่เราสั่งอ่ะมันเป็นเย็นตาโฟไม่ใช่เย็นตาโฟธรรมดา เป็นเย็นตาโฟต้มยำ ลองชิมดูดิ
อืม ไม่อยากชิมอ่ะ พี่ชิมเลยค่ะ สบายดีไหมคะ
ก็ สบายดีค่ะ
แต่หนูคอยติดตามตลอดนะ
เหมือนกันนี่ก็คอยติดตามติช่าตลอด อัปเดตสถานการณ์หัวใจติช่าตลอด
อย่านะ อย่านะ ตอนนี้เนี่ยโชคร้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจอใครต่อใครที่เป็นแฟนเนี่ย
เออ
ก็ได้แต่ distance relationship
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเซ็งมาก
ไม่อย่างวะเนี่ย
อย่างว่าจริงๆ พี่ขนมจีนอ่ะช่วยบอกหนูหน่อยดีทำยังไงเนี่ย ถึงจะได้ใกล้เคียงได้เนื้อคู่
ของพี่อ่ะก็คือแบบโอ้จีบอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ใครจีบใคร
เขาจีบแล้ว ใช้เวลาคุยกันประมาณแบบหกปีอะไรเงี้ยแล้วค่อยแต่งก็ต้องใช้เวลา
หกปีโคตรใช้เวลาเลยอะทำไมอะทำไมทำไมนานอะ
ก็เพราะว่าเวลามันจะพิสูจน์ไงติช่า มันจะพิสูจน์คนไงว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบโอเคจริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
นี่ก็เหมือนให้แบบเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได
เออแต่หนูไม่ค่อยเก่งพิสูจน์ตัวเองเท่าไหร่อะ
้ ไม่
ไปไม่ถูกเลย แล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่เก่งขนาดนี้ร้องเพลง
เออ
เก่งขนาดเนี้ยไม่มีผู้ชายเข้ามาจีบเหรอ เยอะเหรอทำยังไงอะ
มันก็มีแต่ว่าคือเหมือนเราเป็นคนใจแข็ง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่เราก็แบบตีไว้เลยว่าแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่อย่างเงี้ย สามีก็เลยเป็นแฟนคนแรก
จริงเหรอ No way แล้วคนอื่นเขาเป็นอะไรอะ
yeah ไม่แค่คุยคุยเฉยๆไง ไม่จับมือไม่อะไรอย่างเงี้ย
คนคุยก็ไม่แม้แต่ได้จับมือเหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมคนคุยหนูได้จับมืออะ คนคุยหนูจับเยอะตลอดเลย
หนูใจดีไง หนูใจดี
หนูใจด
หนูใจ
ี พี่มีแผนจะมีลูกอะไรไหมคะขอถ้าเกิดแบบว่าเสียมารยาทขอโทษเลยนะคะ
ผลิตอยู่ผลิตอยู่กำลังอยากจะมีเพราะว่าคือแบบแต่งมาได้สองปีแล้ว
จริงเหรอคะแล้วแล้วผลิตยังไงอะ
พอเราอยากมีใช่ไหมแบบยากอะเข้าใจปะพยายามแบบสีสันรสชาติชีวิตเราเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยชอบคอสเพลย์
Really อาชีพพี่เคยเป็นอาชีพอะไรบ้าง
เอ่ออันนี้เป็นอาชีพในฝันบางทีก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสบ้าง พยาบาลบ้าง
หนูเคยเป็น cleaner ทำความสะอาดถูพื้นใหญ่เลย
หนูเป็นไงบทบาท แซ่บมาก
มีหลายอาชีพมาก ตำรวจก็เคยเป็น
โอ้เลิศ
เออ อะไรคือสายมูพี่ขนมจีน
มูเตลูคือแบบมันเป็นเรื่องความเชื่อที่
พี่เชื่อไหมอะ
พี่เชื่อมากช่วงนี้เนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าไอไข่ดังใช่ไหมแต่พี่เรียกตาไข่พี่อะเหมือนแบบได้มาแล้วตอนนั้นอะพี่อะเล่นลอตเตอรี่ก็เลยแบบบน
บนคืออะไรคะ
ค่ะ
บนคือขอใช่ไหมคะ
บนคือขอที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะเข้าใจปะบ่ายนั้นอะถูกรางวัลถือว่าแต่ว่าถือไปทำบุญถือว่าไปทำบุญ
อุ้ยแต่มัน แต่ amaze เนาะ
ฮ่า
แล้วเรามีอะไรอีกไหมอะเรื่องเนี้ย
แต่ความจริงพี่อะทำมานานแล้วอันเนี้ยก็คือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์คือ
ทำไมเป็นยังไงอะกับเบอร์อะ
เบอร์อะเหมือนมันจะแบบส่งผลหลาย ๆ อย่ เรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่อ่ะพี่เป็นคนเหมาะกับเลขเก้าเบอร์พี่ทั้งหมดจะมีเลขเก้าทั้งหมดสี่ตัวแล้วรวมกันทั้งหมดก็จะได้เลขเก้าเออก็คือเป็นเบอร์สำหรับเราอ่ะ
ยังไง อะสมมุติได้ไหมยังไงคือรวมกันได้เลขเก้าหนูงง
บวกเลขทุกตัวในโทรศัพท์เป็นห้าสิบสี่
แล้วแล้วตัวท้าย
ห้า ห้ากับสี่บวกกันก็ได้เลขเก้าอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจ
เข้าใจปะเออเออ
เรามาวัดความโชคดีของทั้งสองคนกันดีกว่า คนที่ทายผิดอ่ะก็จะต้องเลี้ยงอาหาร
โอเคอ่ะอ่ะโอเคได้ค่ะ
หนูว่าหนูได้แหละ
ว่าจานนี้มีลูกชิ้นทั้งหมดกี่ลูก
มีสิบลูก
เจ็ดเลขโชคดีไหนนับก็เจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยเธอโชคดีอ่ะลองอีกไหมเอาลอง
อ่ะลอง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 
ลองอีกทีหนึ่งจานที่สองจานนี้เป็นของทอดมีกี่ชนิด
จะบอกชิ้นด้วยมีห้าชิ้นเจ็ดชนิด
โอ้สี่ชนิด
เฉลยค่ะ
สี่ชนิดเกี๊ยวกุ้งหอยจ้อแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งให้
ทำไมถูกเยอะอ่ะ
คนมันมากับดวงอะเนาะยังไงได้อะ
จริงเหรอ
เออ
ทำไมหนูไม่มากับดวงบ้างอะคือเหมือนกับสายมูอะมันก็ไม่เสียหายอะไรเนาะถ้าเกิดเป็นความเชื่อปะ
ใช่ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันก็โอเคไง
เหมือนกับเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็นี่ไงเหมือนพี่ไงต้องลองถ้าติช่ายังไม่เคยเปลี่ยนเบอร์นะติช่าต้องลอง
จริงเหรอ
พี่ว่ามันดีแล้วมันช่วยส่งเสริมเพราะบางทีแบบบางเรื่องมันอาจจะสะดุด
อุ้ยงั้นหนูต้องเปลี่ยนเบอร์อะมันต้องลองเปลี่ยนเบอร์บ้างแหละอยากได้เบอร์มงคลเบอร์มงคลที่มันเหมือนกับเฉพาะคุณเฉพาะเธอเลยอะมันต้องแบบว่าเหมือนกันป่ะหนูต้องได้เก้าเหมือนพี่ป่ะ
มีดิ มันไม่มันเราก็ไม่เหมือนกันนี่เพราะว่าเกิดก็คนละวันคนละเดือนคนละปีต่างๆมันต้องมันต้องดูหลายๆอย่างแต่ว่ามันจะต้องมีแน่เบอร์ที่เหมาะสำหรับเรา
อ่า อ่า เฉพาะคนนั้นเลยเฉพาะคุณคนนั้นเลยเบอร์มงคลเนี่ย
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเกิดในมือถืออยากได้แค่สองเลขหกสิบเก้าไหนพี่พี่เรื่องของจีลองเล่าเรื่องน่าอายที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ไหมเพราะว่าคนสวยส่วนมากไม่ค่อยมีเรื่องน่าอายรู้สึกแบบสวยไปหมดอะเรื่องน่าอายที่สุด
เรื่อง รายการนี้นะคะถ้าเกิดสมมติดูแล้วตอนหัวเราะรู้สึกขนมจีนหน้าแปลกๆแบบแข็งๆหรือเปล่าเพิ่งไปฉีดโบท็อกใต้ตามานะคะทุกคนอย่าตกใจพอฉีดใหม่ๆก็คือต้องหัวเราะอย่างนี้ค่ะทุกคนคือเดี๋ยวโป๊ะ
นี่เหรอ
<laughs> ใต้ตามันก็ตามอายุพี่ก็เลยเนี่ยแหละค่ะไปปรึกษาหมอนิดนึง
พี่คะหนูจะทำมูจริงๆนะเพราะเมื่อกี้ตอนที่เขาทำอย่างเงี้ยหนูเห็นเพชรเขาในมือ
เออเออต้องหมูต้องหมู
เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องมูอันนี้ต้องมูละ
ต้องหมู
กินอิ่มยังติช่า
ใกล้ละ
มื้อนี้อย่าลืมนะ ยูต้องเป็นคนจ่ายนะ ยูต้องเลี้ยงแขกรับเชิญ ทีมงานด้วยนะ
กินถูกๆนะทุกคน
เฮ้ยดูมีตั้งหลายคนเนี่ย
มีตังค์ไหมมีตังค์ถึงพันไหม
ไม่มีแม้แต่กระเป๋าตังค์ <laughs> มันสวยจริงๆอ่ะหนูว่าต้องเปลี่ยนเบอร์จริงๆละหนูว่ามันถึงเวลาที่พี่เอาแหวนเพชรพี่ออกมาแล้ว
ดิฉันทำไมมูอ่ะ ฮะ
แหวนเพชรพี่ต้องออกมาใช้แล้วแหละ
เอาเอาแหวนเพชรนี่มาทำอะไรเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชาม แคลอรี่อยู่ที่คนละ สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถือว่าเบากรูบ แต่ที่แซดก็คงจะเป็นติช่าที่มื้อนี้โชคไม่ดีเลย ต้องเลี้ยงข้าวทุกคนจ้า
เอ
เข็ดหลังสลบ
อ หลังเคล็ดใช่ไหมจะพูดเมื่อกี้หลังยอกหลังเคล็ด
ยอกหนามให้เอาหนามบ่ง
หนามยอกให้เอาหนามบ่ง
จะพูดทำไมเนาะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อยโหนเซอร์กัสค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราจะห้อยโหนกันเหรอคะวันนี้
ด้วยความที่เซ็กซี่ทั้งคู่คือต้อง chair dance เท่านั้น เซ็กซี่ chair dance ค่ะ
หนูอยากได้แบบว่าเพลงบิยองเซ่ได้ไหมแบบ
โอ้
จริงๆครูไม่ต้องสอนแล้วครูไปดีกว่า
ไม่ไม่ค่ะ
มี mission แข่งกัน แล้วคือคุณต้องเป็นตัวช่วยให้หนูแล้วล่ะ
ด้วย
วันนี้ครูจะให้ประมาณสามท่า
วิธีแก้กรรมคือเต้น chair dance ต้องทำการแสดงจากท่าเต้นที่ครูสอนทั้งสามท่า แต่จะต้องใช้ดวงมาช่วยในการเลือกเพลง โดยที่ทั้งสองคนจะต้องโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของทีมงาน เบอร์ใครโทรติดก่อนก็จะได้เลือกเพลง ซึ่งเพลงของติช่าก็คือระดับ Advanced Beyoncé เรียกแม่ ส่วนเพลงของขนมจีนก็จะได้เพลงที่ soft ลงมาหน่อย โอเค มาดูกันว่าใครจะได้เลือกเพลง
เรื่องดวงอีกแล้วเนี่ย
จะได้แฟร์
เร็วค่ะ
แค่หนึ่งหนึ่งเบอร์แล้ว
หนึ่งเบอร์ที่โทรติดเร็วเหรอ
โอเค อย่าโกง อย่าโกง อ๋อหนูแล้วว่าหนูเร็ว หนูกดเร็วมากเลยนะเฮ้ยทำไมหนู unlucky ขนาดเนี้ยต้องเปลี่ยนเบอร์จริงๆละ
soft ลงมาจากบิยองเซ่หน่อย
โอเค I can do it
จะถอดเสื้อไหม
ได้
โอเคค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกกันก่อนเลยดีกว่าเวลานั่งกับเก้าอี้ให้นั่งปริ่มปิ่มเอามือข้างซ้ายจับขาข้างขวาขึ้น
จ้ะ
up แล้วไขว่ห้าง
อัพ
จิกไปจิกไปที่ผู้ชาย เอาขาข้างขวาวางลง เหยียดขาข้างซ้าย เกร็งหน้าท้องและแผ่นหลัง
เออ โอ้ย
เหนื่อยเด้
เหนื่อยเด้
เหนื่อย
ท่าที่สองคือเดินวนเก้าอี้เบาๆ สวยๆ เบาๆ เบาๆ ขาขวาวาดขึ้น พอยเท้าไว้ระวังค่ะ ระวังค่ะ เสร็จปั๊บตบสะโพกตัวเองค่อยๆไล่ขาลง พร้อมสะบัดผมฟังท่าที่สามมาเลย ขึ้นมายืนบนเก้าอี้
โอ้คู
ปุ้งหนึ่งเปิดมือขึ้นพร้อมสะโพกขวา สะโพกซ้าย ค่อยๆไล่มือลงกลางเข่าออกด้านข้าง ฟุ่ม เสยมองได้
มองฉันสิ
เหยียดขาขวาฟุ่ม ค่อยเทิร์นตัวมา อ่าลองเลยคนละรอบ
ดูว่าดวงและเบอร์ของพี่มันจะเสถียรหรือเปล่า
อ่ะ โอเคได้
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
This is Tisha. It's show time.
ยอมแล้ว
ให้ชนะไปเลยได้ปะ
And the next is ขนมจีน Let's go.
อุ้ย high school girl yes สายตาเขาไม่หยุดเลยนะ คุณน่ากินมาก ค่ะ เหมือนกระป๋อง คอยกระป๋องเปียะ เออ สะโพกของฉันเหมือนกับสายไหม อุ้ยสะบัดแบบ on point อะ Girl, your husband is dead. เป็นไงบ้างคะให้คอมเมนต์นักเรียนหน่อย
ค่ะ ของติช่านะคะ พอเจอเข้าไปม้วนหลัง ผู้ชายทุกคนต้องมองติช่ามา
บอกว่าอีนี่เป็นอะไรวิ่งหนีวิ่งหนี
เห็นท่าสะบัดผมเนี้ยติช่าทำสามรอบคือแบบว้าวอะ
มันยังไม่เหมือนคำชมอ่ะ
สรุปแล้วก็คือทุกอย่าง perfect ของติช่าตบมือค่ะ ขนมจีนสวยใสน่ารักกุ๊บกิ๊บ
ใช่
คุณน่ากินมากค่ะ ติดผู้ชายคือผู้ชายต้องเดินตาม
ของหนูผู้ชายวิ่งหนี ทีนี้พวกเราเห็นเก้าอี้ทีไรก็
ก็จะ เออค่ะแม่
เออได้ค่ะ งั้นวันนี้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
คะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณนะ
ขอบคุณ Thairath
ะ
คะ
Studio ด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะหนูว่าหนูอ่ะโชคดีอยู่นะ แต่พี่ขนมจีนอ่ะโชคดีกว่า เพราะว่าเบอร์มงคลของเขาแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะไปหาเบอร์มงคลเฉพาะคุณ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแทค ดอท ซีโอ ดอท ที เอช เข้าไปนะคะก็จะเจอเบอร์มงคลเฉพาะคุณ เบอร์มงคลเฉพาะคุณมีหมอช้างด้วย เพราะฉะนั้นกดไปตรงนี้เช็คเลย นี่ตรวจสุขภาพเบอร์ของคุณ อ่ะหนูใส่เบอร์แล้วนะ อ่ะหนูใส่เบอร์ไปแล้วก็วันเกิดของติช่าวันที่สิบเก้าเดือนสองอ่ะกุมภาสามแปดตรวจสุขภาพเบอร์อ่ะกดปุ๊บศาสตร์การทำนายของอาจารย์ช้าง เกรดที่ได้ F เบอร์ไม่ดีควรเปลี่ยนด่วน Oh my god ความมงคลด้านต่างๆ การงานจากสามดาวหนูได้ศูนย์ดาว การเงินหนูได้ศูนย์ดาว ความรักหนูได้ศูนย์ดาว เบอร์นี้เป็นเบอร์เกรด F และไม่เข้าศาสตร์เบอร์มงคลเฉพาะคุณโดยอาจารย์ช้าง เพื่อเสริมความมงคล แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก ดี แท็ก นี่คำทำนายศาสตร์คู่ด้วย เบอร์นี้ไม่เข้าศาสตร์คู่มงคล เลขประจำตัวประจำราศีกุม เลขมงคลคือ ห้าแปดหก ห้าแปดหก โอ้โห นี่นี่นี่เขามีเกรด A ให้ด้วย ก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดแบบยังไม่ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยไปดูก่อนก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแทค ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ถ้าเกิดไม่ไปดูในเว็บเนี่ย ไป dtac Shop ก็ได้นะ เพราะว่าพี่ๆพนักงานที่นั่นอ่ะ ถูก train โดยอาจารย์ช้าง แล้วราคาบอกเลย ราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเริ่มต้นกับซิม เกรด A เกรด B ให้ดูว่าต้องการจะไปแบบแพ็กเกจไหน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปดูนะคะสำหรับวันนี้โคตรสนุกเลยและขอบคุณพี่ขนมจีนมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์นะคะ เรื่องนายคะอย่ามาอ่อย Oh My Boss นะคะ ก็น่าจะ on air ประมาณปลายปลายปีนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะไป subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ YouTube Peeps สำหรับวันนี้ bye
บาย